สวัสดีครับ ผมกฤษณะครับ
ผมสั่งครับ
วันนี้ชวนผมมาคุยเรื่องอะไรครับ
Simulation ใน concept ของพี่ในความคิดของพี่เนี่ยมันเออมันมีความหมายยังไงนะครับ
ก็จากคลิปที่แล้วเนาะที่เราคุยกันไปว่า ประกันภัยชาติหน้าที่ผมได้แสดงเคสให้เห็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดินทางต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตายแล้วสิ้นสุด
ครับ
นะเราก็มีทิ้งท้ายไว้ว่า เราจะมาดูกันว่ามีน้ำหนักไหมมี evidence ไหม ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ใน simulation หรือโลกเสมือนจริง
อืม
คำว่า simulation จริงๆถ้าจะแปลตรงตัวก็แปลได้หลายแบบ การทดลองการจำลองเหตุการณ์ หรือเป็นการสมมุติขึ้นมาของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะแต่ทีนี้ใน simulation ในหัวข้อหรือในเรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยก็จะเป็น simulation ในลักษณะว่าโลกเสมือนจริงหรือโลกสมมุตินะอันนี้ก็คือความหมายของ simulation ที่เราจะมาลองคุยกันลองดูว่า มีน้ำหนักได้ไหมที่ว่าเราอยู่ในโลก simulation หรือโลกเสมือนจริง
อืมครับ
อันที่จริงว่าฝั่งตะวันตกนะผู้ผู้ที่เขาพัฒนาในทางด้านเทคโนโลยีอย่างยิ่ง
ครับ
เขาก็คุยเรื่อง simulation หรือโลกสมมุติมานานละจริงๆเราอาจจะอยู่ใน hologram เราอาจจะอยู่ใน virtual reality หรือ metaverse รู้จัก
อืม
metaverse ไหม
อืมก็รู้จักครับรู้จัก
นะก็เป็นโลกเสมือนจริงที่ว่าเราเข้าไปอยู่เราไปซื้อบ้านไปกินไปเที่ยวไปอะไรต่างๆก็เหมือนกับคล้ายๆเรามีชีวิตของเรา
อ่าใช่ใช่ ครับ
เพียงแต่ว่า metaverse วันนี้มันอาจจะยังไม่ advance มากพออาจจะรูปประพันธ์สันฐานรูปลักษณะข้างในมันอาจจะยังไม่เหมือนคนซะทีเดียวแต่ในอนาคตก็เชื่อว่ามันจะเป็นแน่
อืม อืม ผมรู้สึกว่ามันเหมือนหนังไซไฟมันแบบว่าดูแบบเหนือจินตนาการเหมือน มันเป็นนามธรรมยังไงไม่รู้พี่มันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
โอเคก็เป็นคำถามที่ดีครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างเนาะด้วยวิธีการถามคำถามตังทีนี้คำถามที่ผมถามไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคำตอบให้ตังเอง
ครับ อ่า อ่ามาเลยพี่
คำถามที่หนึ่ง ตังเกิดมาได้ยังไง
ก็จากพ่อแม่นะ
เอออ่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้องคนเราทุกคนเกิดมาจากพ่อแม่
<laughs> ผมว่าก็ เออพ่อแม่ใช่ใช่
พ่อแม่เกิดมาได้ยังไง
แล้วก็ปู่ย่าพี่ปู่ย่าตายายอะ
อ่าถูกต้อง อ่าตอบถามอีกตอบอีกก็ถูกอีก
ใช่ไหม
ปู่ย่าตายายเกิดมาได้ยังไง
โอ้ก็เป็นทวดหมูถ้าอย่างนี้ผมย้อนไปได้ถึงอีก คลิปนี้ก็ไม่จบอ่ะพี่
อ่าโอเคถูกต้องเราก็จะถามไล่ไปเรื่อยๆจนถึงบรรพบุรุษนะหรืออาจจะถึงไดโนเสาร์เลยก็ได้
อืมใช่
ว่าในที่สุดเออมันเกิดมาได้ยังไงมนุษย์โบราณมนุษย์หินเกิดมาได้ยังไงเกิดมาเป็นเราได้ยังไง
โอ้ยุคนั้นเลยนะ อืม อืม อืม
มนุษย์คนแรกเป็นไปได้ยังไง
อืมใช่ใช่
บนโลกใบนี้ นะทีนี้ บางคนก็อาจจะถามว่าตอบถามไปเรื่อยๆก็อาจจะเกิดจากเซลล์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลลึกในมหาสมุทร
อ่า อ่าใช่ที่เราเรียนเรียนกันมานะ
อ่าที่เนี่ยใต้ท้องทะเลลึกในมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วมันก็มีวิวัฒนาการมาเป็นสัตว์มาเป็นต้นไม้มาเป็นอากาศมาเป็นตัวเรา
อืม อืม อ่า
อะไรต่างๆนานา
ใช่
คำถามก็มีอยู่ว่าไอ้เซลล์นั้นอ่ะมันรู้ได้ไงมันต้องไปเป็นอะไร
เออเนาะโอ้โหก็ไม่เคยคิดถึงขนาดนั้นนะพี่
ใช่ไหม แล้วทำไมในเซลล์ต้องมี ดี เอ็น เอ ต้องมียีนส์
อืม อืม
มีการเข้ารหัสไว้
อืมซับซ้อนมากอ่ะ
ดูไปดูมามันเหมือนว่ามีการออกแบบให้มันทำงานเช่นนั้น ถ้าเราดูตัวเราเองตั้งแต่สมองไปยันตาหูจมูกลิ้น
อืม
ร่างกายอวัยวะต่างๆตับไตไส้พุงทุกส่วนมันมีการทำงาน
อืมครับ
ของมันชัดเจน นะเหมือนมันถูกออกแบบมาว่ามันจะต้องทำงานแบบนี้ไตมันจะต้องกรอง
อืม อืม
ของเสียตับมันจะต้องย่อย
อืม
ฉีดน้ำย่อยหรือทำงานของมันอะนะหัวใจต้องปั๊มเลือด
อืม เป็นระบบของมัน
เป็นระบบของมันที่ชัดเจนมากและทุกอย่างก็ทำงานสอดคล้องกัน synchronize กันเปรียบเสมือนว่ามันถูกออกแบบมาให้ทำงานอย่างนี้
อืม
นะลองมองดูโลกเราทำไมต้องมีเมฆทำไมต้องมีเมฆ ทำไมต้องมีฝนตก
อืม อืม
ทำไมต้องมีลมพายุ อย่างนี้เป็นต้นทำไมต้องมีพระอาทิตย์มี
อืม
พระจันทร์มีกลางวันมีกลางคืน
เหตุการณ์ธรรมชาติต่างๆอะเนาะ
เหตุการณ์ธรรมชาติต่างๆทำไมระบบสุริยะต้องมีพระอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง
อืม
ทำไมต้องมีดาวเคราะห์ต่างๆ planet ของเรานะ
ครับ
Mercury Venus Earth Mars ไล่ไปเรื่อยๆ
อืม
ทำไมมันต้องหมุนไปหมุนมา synchronize กันไปอย่างนี้
อืม
สร้างความสมดุลให้เกิดขึ้น
ครับ
ก็ไล่ไปอีกว่าแล้วกาแล็กซี่อ่ะ ทำไมมันต้องมีกาแล็กซี่ที่มันทำงานอยู่
อืมดาวเคราะห์
แล้วทำไมมันต้องมีหลายกาแล็กซี่
อ่าใช่
สงสัยได้ป่ะไปถึงกาแล็กซี่แล้ว
ก็เหมือน ไปถึงกาแล็กซี่แล้วมีดาว <laughs> มีดาวเคราะห์ดาวฤกษ์มีดวงจันทร์อะไรเงี้ยบนในกาแล็กซี่ขึ้นมาเนี่ย ไอความซับซ้อนเนี่ยมันเออว่ะเราก็มานึกดูมันก็มันก็เกิดมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
อ่าใช่ไหมก็ดูว่าเออมันมีความซับซ้อนแล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันทำงานได้ยังไงกฎทางฟิสิกส์ต่างๆกฎง่ายๆอย่างเช่นพายอย่างเงี้ย จำได้ไหมยี่สิบสองส่วนเจ็ดป่ะพายใช่ไหมอ่า
อืมอ่า
มันเอามาคำนวณสร้างตึกสร้าง หุ่นยนต์กลไกหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆใช้สูตรเนี่ยเป็นสูตร หลักในการคำนวณต่างๆใช่ไหมพอไปถึงกาแล็กซี่เราก็บอกว่าโอ้ยนาซาเขาเป็นคนค้นพบมาว่ามันเกิดมาจากบิ๊กแบง
ครับ อืม
ใช่ไหม บิ๊กแบงเกิดมาได้ยังไง ทำไมมันต้องระเบิด มันละลายไม่ได้เหรอ
ไม่เคยคิดย้อนไปถึงตรงนั้นละ
นั่นไงทำไมมันต้องระเบิด
ครับ
ใช่ไหมซูเปอร์โนวาทำไมมันต้องระเบิดมันละลายดีๆไม่ได้เหรอแบบสุภาพบุรุษอย่างเงี้ยทำไมต้องระเบิดแบบโหดร้าย
อืม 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 อืม
แล้วถ้ามันระเบิดถ้าเป็นซูเปอร์โนวาจริงเป็นบิ๊กแบงจริง
อืม
มันระเบิดไปหลายๆอย่างใช่ไหม
อืม
ใครเอาไปใส่ให้มันเพื่อที่มันจะระเบิดมาเป็นสิ่งต่างๆ
อืม อ่ะพี่กำลังบอกว่ามันมี มันจะเป็นมันเป็นระบบที่มีคนสร้างมา
อ่าไม่อาจจะไม่ใช่คนเป็นระบบที่มีการสร้างมาใครสร้างไม่รู้เป็นคนเป็นหุ่นยนต์เป็นซอฟต์แวร์เป็นอะไรเนี่ยเราไม่รู้แต่เหมือนว่าเราอยู่ในกระบวนการ
อ่า อ่า
การทำงานหรือระบบอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าเราเรียกว่า simulation ก็คือระบบสมมุติ
อืม
เราก็ได้ยินมาตั้งแต่เล็กจนโตนะ
อืม
ในประเทศไทยโดยเฉพาะ
ครับ
ถ้าผู้ที่นับถือพุทธศาสนา
ครับ
ทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติ
อืม
เราอยู่ในโลกสมมุตินะทุกอย่างไม่มีตัวตนเราไม่มีตัวตนเราเป็นสิ่งสมมุติ
อืม อืม
ความโกรธก็เป็นสิ่งสมมุติความดีใจก็เป็นสิ่งสมมุติถ้ามันอยู่ในระบบสมมุติอยู่ในโลืกสมมุติทุกอย่างมันคือสมมุติไอ้คำว่าสมมุตินี่ก็คือ
อ ม อืม
simulation ก็พยายามจะหา evidence มาให้ดูว่ามันเป็นไปได้ไหม
ครับ
จริงทั้งหมดเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย ภาษาอังกฤษก็ถ้าจะให้พูดให้จำกัดคำก็คือเป็น existence
อืม
การปรากฏขึ้นการมีอยู่
อืม
อาจจะอยู่ในความฝันของเด็กคนหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะมี iPad ร้อยเครื่องล้านเครื่องเป็น server farm ใหญ่ๆ
อืม
แต่ละเครื่องก็กำลัง simulate อยู่
อืม
มีระบบของมันทำงานเพื่อจะทดลองดูว่ามันทำอะไรอยู่
อืม
ก็ได้ หรือจะเป็นอะไรก็ได้ เราไม่รู้
อืม
ใช่ไหมไอ้ผู้ที่สร้างเรามาอนุญาตให้เรารู้ไหม ถ้าเขาอนุญาตเราก็คงรู้
อืม
ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็ไม่รู้
อืม
นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่า evidence
ถ้ามันมีจริงนี่มันเป็นระบบประมวลผลที่แบบขนาดใหญ่มากเลยนะพี่
ใช่ ก็คืออาตังอาจจะตั้งคำถามว่า เนี่ยมีเนื้อมีหนัง ผิวพรรณ
อ่าใช่ใช่มีตัวตนเราแล้ว
อย่างเงี้ย เออ แล้วมันจะเป็น simulation เป็นไฟฟ้าได้ยังไง คุณลองค่อยๆคิดตามผมนะ
<laughs> อ่า
คุณเป็นเหมือน เอ ไอ นะ
อ่าเทียบกับเอไอใช่ไหม
ในระบบเอไอนะ เทียบกับ เอ ไอ ที่สร้างขึ้นมา
อ่า อ่า
แล้ว เอ ไอ เนี่ยถูกบอกหรือถูกสอนให้รู้ว่าให้เข้าใจว่ามีตัวตนมีเนื้อมีหนัง
อืมอืม ครับพี่
เปรียบเสมือนหนังเรื่อง Matrix เห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
ตัวละครใน
ครับ
Matrix
ครับพี่
เขาคิดว่าเขามีตัวตน เขาคิดว่าเขามีเนื้อหนัง เขาคิดว่าเขากินอาหาร เขาคิดว่าเขามีการสัมผัส
อืม
แต่คนที่อยู่นอก Matrix มองเข้าไปเห็นเขาว่าคุณเป็นแค่กระแสไฟฟ้า ก็คือ Matrix เป็นตัวอย่างหนึ่งของ
ครับพี่
Simulation คือผมผมไม่ได้บอกว่า Simulation มันต้องเป็นอย่างที่ผมบอกนะ
อืม
ผมแค่กำลังบอกว่ามันเป็นไปได้หลายแบบ ผมไม่รู้ ผมก็พิสูจน์ไม่ได้ แต่จากหลักฐานแล้วก็
ครับ
evidence ที่ผมนำเสนออยู่เนี่ย เราอยู่ในระบบสมมุติอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือระบบ simulation อย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
นะ ถ้าเราลองยกคำสอนของพุทธศาสนา เมื่อกี้ตังบอกว่าเป็นระบบที่ใหญ่นะเอาคำสอนของพุทธศาสนาละกัน
อืมอืมอืม
คำสอนพุทธบอกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะกรรมในอดีต
ครับพี่ อืม
กรรมในปัจจุบัน ส่งผลต่ออนาคต ถูกไหมครับ ทีนี้พุทธะก็บอกว่าเราเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร เป็นแมลง เป็นหนอน เป็นสัตว์ป่า ตกนรกขึ้นสวรรค์
อืม
มาไม่รู้เท่าไหร่ละ นับจน
อืม
ไม่ถ้วน กี่ชาติย้อนกลับไปก็นับไม่ถ้วน หรือแม้กระทั่งว่าผู้ที่เก่งวิชาเข้าสมาธิลึกๆสามารถระลึกชาติได้ย้อนอดีตชาติไปไกลๆ
อืม อืม
ก็ไม่สามารถหาต้นกำเนิดของตัวเองได้ แสดงว่าการย้อนไปในอดีตหรือการเก็บข้อมูลเนี่ย มันใหญ่โตมหาศาลนะ มันต้องเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะ
อืม ครับ
ที่จะเก็บข้อมูลอดีตชาติคุณอะ
อืม อืมถ้าใครทำมาขนาดนี้ก็ต้องเป็นแบบเทคโนโลยีที่แบบไม่ไม่
ถูกไหม และอันนี้แค่ข้อมูลเรารู้แหละทุกวันนี้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือเก็บบนคลาวด์กี่เทราไบต์สิบเทราไบต์ร้อยเทราไบต์
อืม อืม
ที่ก็ไม่พอ
ไม่พอ
แค่ข้อมูลผมคนเดียวทุกวันผมทำอะไรบ้าง หรือข้อมูลต่าง
อืม
และย้อนไปอดีตชาติ จนไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
ข้อมูลมหาศาลขนาดนี้มันจะไปเก็บอยู่ที่ไหน
อืม
ถ้าคุณระลึกชาติได้ คุณซีกข้อมูลคุณดึงข้อมูลจาก memory ได้
อืม
คุณต้องย้อนไปไกลแค่ไหน อันนี้แค่ข้อมูลคุณนะ
อืม
ข้อมูลผมนะ
อืม
ลองคิดซิว่าข้อมูลของทุกคนบนโลกนี้ สัตว์ทุกตัวแมลงทุกตัว
รวมสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วย
อ่า ไหนจะเทวดา ไหนจะนรก ไหนจะอะไร อันนี้ถ้าตามคำสอนพุทธนะ
อืม
เท่ากับว่าพุทธกำลังพุทธะกำลังพูดถึง เทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ในอดีตท่านอาจจะพูดไม่ได้ ใช่ไหมผมก็แค่ว่าไม่ได้มายืนยันคำพูดท่านนะ
อืม
ผมแค่ยกเคสมาเปรียบเทียบให้ดู ก็คือว่า
อืม
simulation กับระบบสมมุติเนี่ย มันเป็นตัวอย่างกันได้ มาเปรียบเทียบกันได้
มันมันเกิดมาเพื่ออะไรมันมีวัตถุประสงค์อะไรเงี้ยพี่พอจะแนะนำหน่อยได้ไหม
ได้ ผมตอบให้ไม่ได้ ว่าเกิดมาเพื่ออะไร
เอาเหรอ
เขาสร้างมาเพื่ออะไร
อ้าว
คนสร้างเป็นเครื่องจักรเป็นหุ่นยนต์ หรือเป็นระบบหรือเป็นความฝันเด็ก ผมตอบไม่ได้
อืม
แต่ถ้าจะให้ผมเดานะ
อืม
ถ้าผมจะสร้าง simulation อย่างหนึ่ง ผมก็อยากจะรู้ว่า มันจะ simulate อะไรวัตถุวัตถุประสงค์ผมก็ต้องการ simulate บางอย่าง
เดาใช่ไหมอันนี้เดาใช่ไหม
อันนี้เดา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติผมอย่างเช่นอ่ะเราลองยกตัวอย่างในโลกเราเลยแล้วกัน
อืมอืม
นะ ในโลกเราเนี่ยทุกวันนี้มีปัญหาเรื่องสงคราม การค้า การปกครองโจรกรรม ก่อการร้ายอะไรต่างๆนานา
มากมายเต็มไปหมดนะ
อาทิตย์อาจจะกำลังขยายตัวอาจจะระเบิดในไม่ช้า เดี๋ยวจะมีอุกกาบาตมาชน เราไม่มีเทคโนโลยีที่จะไปแก้ไข หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
ตอนนี้เราต้องการหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับมนุษยชาติ
อืม
ผมก็จะสร้างระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่มีความทันสมัยมากพอสมควร เช่นอาจจะ Metaverse แต่ Metaverse ที่
อืม
high-end มากๆ ทันสมัยมากๆ
อืม
แล้วก็ให้มีตัวละครหรือตัวตนอยู่ในระบบ Metaverse ที่ทำงานเหมือนกับที่เราทำ เป็นมนุษย์เหมือนที่เราเป็น และลองหาทางออก
อืม
ผมอาจจะมี Metaverse ล้านตัวเลยก็ได้วิ่งพร้อมกัน แล้วหาทางออกดูว่า
อืม
วิธีทางออกของโลก ที่ดีที่สุดควรจะเป็นยังไง การสงครามดีไหม
อืม
การปกครองทาง
อืม
โดยใช้ peace หรือสันติภาพดีไหม
อืม
สงครามใครจะชนะใครจะแพ้ หรือการกีฬาหรือความสุข ความสันติสุขอะไรต่างๆเนี่ยมันมีทางออกได้หลากหลายรูปแบบ
อืม
และวิธีไหนจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด อันนี้ถ้าผมอยากจะรู้นะว่า
อืมอืม
เราจะเผชิญกับโลกยังไงผมก็จะสร้าง
มันเหมือน
simulation แบบนั้น
มันเหมือนพล็อตหนังไซไฟอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่ เพราะว่าคุณลองตั้งสตินิดนึงนะ แล้วดูตัวคุณเองนะ
อืม อืม
คุณเกิดมาได้ยังไง แล้วก็ไล่อย่างที่ผมถามเมื่อสักครู่นี้ระบบ
อืม
ทั้งหมดสุริยะจักรวาลมันเกิดมาได้ยังไง มันก็จะกลับไปที่ที่เดิมว่ามันเหมือนกับเป็น simulation
อืม
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกัน ไอ้ผู้ที่สร้างเรามาอาจจะไม่ใช่คน อาจจะเป็นรูปร่างอย่างอื่น อาจจะเป็นเอเลี่ยน
อืม
หรืออาจจะเป็นระบบหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เขาก็คงอยากจะดูว่า ทางออกของเขาเป็นยังไง เขาอาจจะตันอยู่ก็ได้
อืม
หรือเขาอาจจะเล่นเกมอยู่ก็ได้ เราไม่รู้
อืม
นะ แต่ทีนี้มันมีความน่าสนใจอย่างนี้ว่า
อืม
คำถามที่ตังถามเนี่ย
อืม
มันเป็นคำถามที่ฤาษีชีไพรเขาถามมาละ สามพัน ปี ห้าพัน ปี หมื่นปีที่แล้ว
อืม
คำถามเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะถาม
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าเรามองในแง่พุทธนะ
ครับ
เกิดมาทำไม
ครับ
มีประโยชน์อะไร ทำไมต้องเกิด ทำไมต้องมีการเวียนว่ายตายเกิด จน พุทธะเนี่ยค้นพบ ได้ wisdom เนาะ มีปัญญาเข้าใจว่าทั้งหมดคือระบบสมมุติไม่มีตัวตนจริง
อืม
ก็คือ simulation
อืม
แล้วก็สอนให้ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้ออกจากระบบสมมุติ
อืม
เข้าสู่นิพพานออกจากระบบสมมุติ หรือ exit หรือ eject ตัวเองออกจากระบบ simulation
อ
อันนี้คือคำสอืนเรายังไม่ลงรายละเอียด
ม
แต่นั่นเป็นแนวทางคำสอน ทีนี้คร่าวๆก็คือว่าพุทธะเนี่ยถ้าจะมาเปรียบเทียบโลกปัจจุบัน simulation ก็จะเหมือนกับว่าพุทธะเป็น white hat hacker หรือ hacker ที่สวมหมวกสีขาว
อืม
ผู้ที่สามารถเข้าใจระบบ ผู้ที่สามารถรู้ระบบ รู้ทางลัด รู้ทางออกของระบบ รู้ว่าระบบทำงานยังไง และ
อืม
แต่ละคนจะต้องทำตัวยังไงเพื่อที่จะออกจากระบบนี้ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าเป็น
เทียบกับเป็น
System Engineer เป็น Architect ถ้าใน
อ่า
Matrix ก็คือ Neo อะ
อืม
Neo รู้หมดนี่ระบบทำงานยังไง เข้าออกยังไงไปยังไง
อืม
ใช่ไหมพุทธะก็รู้เหมือนกัน
อืมไม่เคย
เคยเล่นเกม Contra ไหม
อ๋อเคยเคยเด็กๆเด็กๆ
นะเออ
อืม
ข้างบ้านผมอ่ะมันเล่นแล้วมันมีอยู่สามตัวมันตายตลอด
ยังไง
ผมบอกมันว่าผมเล่นเกม Contra จบภายในสามวัน มันก็ถามผมทำยังไง
อืม
ผมก็บอกกดขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ select start ผมมีสามสิบชีวิต
มันเหมือนอันนี้มันเหมือนโกงระบบป่ะ
จะเรียกโกงก็ได้ แต่คนที่เขาออกแบบระบบมาเขาอนุญาตให้มีการกดปุ่มแบบนี้
อืม
แล้วคุณก็จะได้ชีวิตแบบนี้มันคือ design by design
อืม
ช่วยไม่ได้คุณไม่รู้เอง
อืม
อ่าผมรู้ผมไม่หาสูตรลับมาได้
อืม
ถ้าผู้ออกแบบเกมนั้น Contra ไม่อนุญาตให้มี สามสิบ ชีวิตตามปุ่มที่กด ก็ไม่มีทางที่จะมีสามสิบชีวิต
กดไปก็ไม่อะไรเกิดขึ้น
อ่าเพราะฉะนั้นพุทธะรู้ทางออกไงอันนี้เรายกตัวอย่างสมมติเป็นพุทธศาสนาเนาะพุทธะรู้ทางออกสอนทางออกให้นะก็อันนี้คร่าวๆเกี่ยวกับ
อืม
simulation
อืม
ต้องใช้วิจารณวิจารณญาณในการชมนะครับ แล้วก็การความคิดผมไม่ได้มายืนยันหรือมายัดเยียด
อืม
ผมแค่นำเสนอ
อืม
case evidence นะดูไปแล้วเนี่ยมันหนีไม่พ้นที่เราจะอยู่ใน simulation เชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่มัน
ครับ
subjective มาก มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม
อืม ครับ
นะก็ต้องต้องเลือกเลือกดูนิดนึงนะอย่าเชื่อผมทั้งหมดเป็นเป็นเคสส่วนตัว แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าเราอยู่ในระบบ
อืม
simulation อยู่ในระบบสมมุติ
อืม
พอดูแล้วเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าสิ่งที่มีอยู่ที่ปรากฏอยู่รอบตัวเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกดีไซน์ขึ้นมา
อืม
จากสิ่งง่ายๆ
อืม
อย่างเช่นอากาศที่หายใจออกซิเจนเนี่ยทำไมต้องเป็นออกซิเจนทำไมไม่เป็นไนโตรเจน
อืม
หรือทำไมไม่เป็นไซยาไนด์หรืออย่างอื่น
เอออันนี้ก็แปลก เออ
นะก็คือว่าดีไซน์แบบไหนก็ต้องไปแบบนั้นนะครับอันนี้ก็คร่าวๆเกี่ยวกับ simulation ต่างชาติเขาคุยมานานแล้วเรื่อง simulation อย่างที่บอกแต่เขาหาทางออก
อืมแล้วก็มีคำถามอีกเยอะแยะที่ที่จะถามได้อีก
ใช่ แต่เขาหาทางออกไม่เจอ เขาไม่รู้จะออกยังไง ก็มีพุทธะที่วางแผนไว้ วางแนวทาง action plan guideline ทุกอย่างชัดเจนเลยว่าถ้าคุณอยากจะออก
อืม
simulation คุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ปฏิบัติตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
นะก็เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดอย่างวันนั้นผมคิดว่าแค่นี้พอละ ไม่งั้นคุยกันไม่จบ simulation นะครับงั้นผมกับตังวันนี้ลาไปก่อน
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ